สวัสดีครับเพื่อนๆครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับวันปิยมหาราชนะครับผมอยู่ที่จังหวัดพังงาครับ ก็เดินจากที่พัก มาหาอาหารเช้าทานก่อนที่จะไปสอนหนังสือ และ รีวิวสนามกอล์ฟนะครับ ผมมาเจอร้านอาหารนะครับร้านอาหารเจร้านอาหารเจร้านเนี่ย เจทุกอย่างนะครับเหมือนของจริงหมดเลยนี่ฮะ
เอาอะไรบ้างคะไว้รวมกันเลยจะได้รู้สองไม้เห็ดสองไม้
มีไส้กรอก
โอเค อย่างนี้สาม อันนั้นสาม
หมูย่าง ตอนแรกผมมาดูเนี่ยครับ ตอนแรกผมไม่รู้ฮะ ผมก็นึกว่าเป็นพะโล้จริง ชูชี แกงเผ็ดอะไรเงี้ยนะฮะ สุดท้ายผมก็สั่งของผมได้ครับ เรามาดูนะครับนี่เป็นอาหารเจหมด ที่เห็นนี่เป็น คั่วกลิ้งนะฮะ คั่วกลิ้งกับพะโล้ และอันนี้เป็น อ่าปอเปี๊ยะฮะ ผมขอ เริ่มจากคั่วกลิ้งก่อนเลยนะครับปกติคั่วกลิ้งเนี่ยก็จะเป็น หมูนะฮะคั่วกลิ้งหมูแต่ไม่คั่วกลิ้งหมูเจฮะ รสชาติอร่อยมาก อร่อยมากๆครับ เหมือนกับคั่วกลิ้งเลย แต่ว่าเป็นอาหารเจครับ ชื่อร้านเมตตาอาหาร อยู่ใกล้ๆกับพังงาพลาซ่าเดินมานิดเดียวฮะ ร้านนี้เป็น อ่าปอเปี๊ยะฮะ ไม่รู้ข้างในมีอะไรบ้างแต่น้ำจิ้มจะแดงๆ อืม อร่อยครับ คือช่วงนี้เขากินเจกัน ที่พังงาแล้วก็ภูเก็ต แต่ร้านนี้ขายเจทั้งปีนะฮะ อืม นี่เป็นพะโล้ฮะ อารมณ์แบบเครื่องใน รสชาติเยี่ยมเลย ดีใจที่ได้ทานเจครับ ทั้งหมดที่เห็นนี่คือ สนนราคา เจ็ดสิบบาท เฉลี่ยก็จานละ สามสิบห้า บาทนะครับ ถ้ามาพังงาก็ลองมาชิมที่ร้าน เมตตาอาหารเป็นร้านอาหารเจขายทั้งปีนะครับ อยู่กลางใจเมือง จังหวัดพังงาครับอำเภอเมืองจังหวัดพังงานะครับ ขอบคุณที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์สวัสดีครับ